สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเล็กๆนะคะทุกคน แต่คลิปนี้จะออกไปหลังจากที่ ย่าเดินทางกลับมาแล้วเนาะ เพราะว่า ป้องกันหลายๆอย่างเนาะ ก็เลย ไม่ได้ทำไว้ก่อน ทำคลิปไว้แต่ยังไม่ได้ปล่อยออกไปนะคะ จะปล่อยช่วงบ่าย ที่เดินทางกลับนะคะทุกคน วันนี้ย่าก็จะไปเลือกตั้งนะคะ ย่าก็จะพยายามที่ เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ รักประชาธิปไตย แล้วก็อยากได้คนที่ เราถูกใจมาเป็น สสแล้วก็เป็น หวังว่าจะได้เป็นพรรคหนึ่ง ที่ร่วมรัฐบาล เนาะ ส่วนสสนี่ ย่าก็ คงต้องเลือก ภูมิใจไทยอยู่แล้วนะคะทุกคนสสเนี่ย ย่าเลือกภูมิใจไทย เพราะว่าอะไร ย่าไม่ยึดติดกับพรรคภูมิใจไทยนะ แต่สสที่ เขา ดันไปอยู่ในภูมิใจไทย เขาก็สร้างผลงานไว้เยอะแยะเนาะตั้งแต่แม่เขา ตั้งแต่ย่า น่าจะเป็นยายเขานะยายเขาเนาะเป็น อะไรนะ นายกจังหวัดเนาะ สจ.สมทรงเนาะ เป็นนายกจังหวัด แกก็สร้างผลงานเอาไว้เยอะ แล้วก็ลูกชายก็เป็นสสลูกสาวก็เป็นสสนะคะสุวิมล พันเจริญวรกุลก็เคยเป็นสสแต่ก็ ดันไปเป็นสสเพื่อใครอ่ะก็เลยถูกแบนไปเนาะ แกก็เลยตั้งแต่นั้นแกก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งมา ก็ให้น้องชายลงแทนก็ได้เป็นมาตลอดแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ย่าเห็นนะทุกคน คนบ้านนี้เขาไม่ได้แจกเงินนะทุกคน ไม่ได้แจกเงินนะวันที่ สุรศักดิ์ได้เป็นสสเนาะครั้งแรกเนาะ ไม่ว่าจะครั้งแรกครั้งสองล่ะ แกก็จะขึ้นรถ กระบะนะ ยืนท้ายรถนะ แล้วก็สวัสดีไปหมดทุกคนเลย แบบเป็นอะไรที่เราแบบว่าขับรถผ่านย่าตอนนั้นวิ่งขายนมเนาะขับรถผ่านก็ รู้สึก ปลื้มใจไปกับแกด้วยเนาะ ไม่ได้เสียเงินนะคะทุกคน แต่อาจจะมีไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านบ้าง อันนี้ย่าก็ไม่รู้เนาะแต่ก็คือ แกไปงานทุกงานน่ะ ทั้งครอบครัวแกอะ แกไม่ไปเอง แม่ก็ไป แม่ไม่ไป ก็ส่งพวงหรีดไปอะไรประมาณเนี้ย ไปงานบวชงานแต่งอะไรเนี่ยไปหมด เนาะ แล้วก็ พัฒนาให้อยุธยาดีขึ้น เท่าที่ย่าเห็นเนาะ ย่าก็เลย ยึดติดที่จะเลือกพวกเขาเนาะตอนนี้ สุรศักดิ์ก็ไป อยู่เขตวังน้อยเขาแยกกันยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้ตรงอุทัยของย่านี่ก็จะเป็นอุทัยบางปะอิน ก็จะเป็นหลานสาวเขา เมื่อเที่ยวที่แล้วหลานสาวเขาก็ได้เนาะ ย่าก็ลุ้นใจจะขาดกลัวว่าไอ้ส้มมันจะได้ แต่สุดท้ายแล้ว <laughs> ก็ได้นะคะ เพราะว่า รอบนู้นส้มแรงมากเนาะ รอบนี้ย่าก็คิดว่า เขาก็ต้องได้อีกเหมือนกัน เพราะว่าผลงานมีเยอะแยะมากมายที่ให้ทุกคนยอมรับได้ ถึงจะไม่อยู่ที่นี่ แต่ก็จะวิ่งไปเลือกให้นะคะทุกคน ย่าก็ เตรียมหมดทุกอย่างนะทุกคน ก็อันนี้ นี่ ข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวไปนะคะ หุงข้าวเหนียว ทอดปลาเค็ม ย่าก็จะไม่ซื้ออะไรเลยนะคะ นอกจากขนมหมวยเล็กน้อย ไม่เผ็ดก็กินไม่ได้พริกน้ำปลาเตรียมไปนะคะ กำลังปั่นน้ำเต้าหู้ <laughs> น้ำเต้าหู้ก็ปั่นไป หน่อยเดียว เพราะว่าหมวยไม่ค่อยชอบกินย่าก็กินคนเดียวก็ปั่นไปหน่อยเดียว แล้วก็ จะชงกาแฟใส่ถุงไปสักหน่อยเผื่อตอนบ่ายขากลับง่วงเนาะ ก็จะ ได้ไม่ต้องซื้อทุกคน ซื้อก็เหมือนเราติด กาแฟที่เป็นกาแฟดำไปแล้วเนาะพอไปกินกาแฟที่มันใส่น้ำตาลอ่ะ มันก็ ผะอืดผะอมนิดหน่อย แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็กินนะ กินได้ เราชงเราไปเองดีกว่า <laughs> สุดท้ายแล้วก็คืออะไรนะ <laughs> ขี้งก <laughs> ประหยัดประหยัด <laughs> อะไรที่พอจะทำได้ก็ทำไปเนาะ ประหยัดได้ก็ต้องทำ อยากเก็บผักไปด้วยนะทุกคน เก็บผักไปแจกพี่ๆน้องๆ เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้จะออกไปตัดอย่างน้ำเต้ามันก็จะโตขึ้นนะทุกคน น้ำเต้า แล้วก็ดอกแคร แล้วก็ไปเดินเล็มถั่วพูอีกสักหน่อยนึง เพื่อที่จะ เอาไปแจกพี่ๆน้องๆเนาะ เพื่อนๆ ไม่ได้บอกเขานะว่าเราจะไปเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้บอกเลยค่ะ คือตั้งใจแบบว่า ไปถึงก็เจอกันเลย ไม่ฟิกว่าจะต้องเอาไปให้ใคร ฟิกว่า เจอใครก็แจกคนนั้นแหละ ตั้งใจว่าอย่างนั้นเนาะเพราะว่าเรา มีเวลาน้อย แล้วก็ไปแบบเร่งด่วน แล้วก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆจะลงคลิปนี้ให้ดูนะคะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจกดเลิฟกดไลค์ให้ด้วย ไม่ได้ไปบ้านใครก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าเดินทางเนาะบางทีก็อาจจะไม่ได้สะดวกที่จะไปทักทายทุกคน ตื่นขึ้นมานี่ก็พยายามดูให้ทุกคนแบบเต็มที่อ่ะ พยายามที่ว่า เข้าไปให้เพื่อนๆเต็มที่ เท่าที่เวลาจะได้ เพราะว่าดูคลิปของคนหนึ่ง ย่าก็จะดูจนจบนะคะไม่ได้ แบบว่าดูแป๊บเดียว ดูให้จบแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร เพียงแต่เราอยากให้กำลังใจกันเนาะ ก็เปิดไว้ให้ แล้วตัวเองก็มีงานทำเยอะแยะทุกคนมีหลายอย่างที่ได้ทำเนาะ โอเคค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพียงแต่อยากจะมาบอกว่า วันนี้ไม่สะดวกที่จะเข้าไปบ้านเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณที่กรุณารักและเมตตาย่านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย